สวัสดีค่ะ ลูกค้าร้านตาวันบ้านน็อคดาวน์นครสวรรค์นะคะ วันนี้ทีมงานของร้านตะวันบ้านน็อคดาวน์เรามาทำการส่งที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ใกล้ๆกับร้านตะวันบ้านน็อคดาวน์นะคะ เป็นบ้านหน้ากว้างอยู่ที่ เจ็ด เมตร ลึกอยู่ที่ เก้า เมตรนะคะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องโถง พร้อมระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านแล้วก็ห้องน้ำนะคะ อันนี้ลูกค้าออเดอร์ไว้อยากได้ห้องนอนใหญ่ แล้วก็ห้องโถงใหญ่นะคะ ระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านใหญ่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังค่ะ ตัวห้องน้ำนะคะ ตอนนี้ทีมงานของร้านตะวันบ้านน็อคดาวน์เราก็ได้เทพื้นตั้งเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บรายละเอียดของสีกันนะคะ ค่ะ ลวดลายเราก็จะวางถี่ให้นะคะ อยู่ประมาณ สามสิบห้า เซนนะคะ ไม่เกิน สี่สิบ เซนนะคะ ลวดลายล่างเราก็จะทาสีให้ทุกตัวนะคะ เดินคิ้วบัวให้ สองคูณแปด เราจะเต็มเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ทาสีให้ทุกตัวนะคะ เมื่อยกสูงแล้วจะสวยเลยนะคะ เราก็จะมีไฟกันความร้อน มีท่อกันปลวกให้นะคะ สายไฟเราร้อยท่อให้นะคะ กระเบื้องของเราก็ใช้ของ เอส ซี จี อย่างหนานะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นบันไดขึ้นในตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะคะ ตัวบันไดนี้ก็จะเป็นไม้มะค่าโมงให้ทั้งเซตเลยนะคะ เราก็จะมีบังขั้นให้ค่ะ จะเป็นไม้เนื้อแข็งให้ทั้งหมดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวทีมงานเรากำลังดำเนินการเก็บรายละเอียดทาสีกันอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะทาสีด้านนอกนี่ก็จะเป็นตัวระเบียงนะคะ ค่ะ พอเปิดเข้ามานะคะ ค่ะ ประตูหน้าต่างเราทำเองนะคะ ลูกค้าสามารถบอกได้นะคะ ชอบประตูหน้าต่างแบบไหนลายไหนนะคะ ค่ะ เป็นประตูเปิดออกนะคะ ด้านในนะคะ ทีมงานเราก็ดำเนินการเก็บสีกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะทาสีให้อีกหนึ่งรอบนะคะ สังเกตนะคะ ร้านตะวันบ้านน็อคดาวน์เราพื้นจะยาวหน้าใหญ่นะคะ ฝาฝ้าเราเป็นไม้ยาวนะคะ จะไม่ต่อไม้นะคะ เป็นงานฝาเฟี้ยมค่ะ เฟี้ยมเราก็จะเป็นหนาเลยนะคะ เห็นลายลูกฟักของตัวเฟี้ยม เฟี้ยมออกลายนูนนะคะ เราจะใช้ในลิ่มในการตอกของสลักเฟี้ยมนะคะ เราจะไม่ใช้ลูกแม็กยิงหรือว่าขี่คอม้านะคะ เราใช้ลิ่มในการตอกจะไม่มีรอยตะปูเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ลูกค้าอยากได้ห้องนอนใหญ่นะคะ มีห้องน้ำในตัว ค่ะ อันนี้ก็ห้องน้ำเหลือที่ลูกค้าใส่สุขภัณฑ์และติดกับเบื้องเองนะคะ ค่ะ เราก็จะกุไว้ให้นะคะ ลูกค้าสามารถบอกได้นะคะ ชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ อย่าเราทาสีแล้วสวยมากเลยนะคะ สีเราจะทาให้ฉ่ำเลยนะคะ ค่ะ สังเกตฝ้าฝานะคะ ฝาเราก็จะยาวเฟี้ยมก็จะหนานะคะ ค่ะ พื้นหน้าใหญ่นะคะ ค่ะ บ้านหลังนี้ก็หน้ากว้างอยู่ที่
ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไป
เจ็ดเมตร ลึกที่เก้าเมตรนะคะลูกค้าท่านใดสนใจผลงาน
บนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
ของร้านตะวันบ้านน็อคดาวน์ สามารถติดต่อได้นะคะที่ ศูนย์ แปด สอง
ได้สบตาแค่เพียงครั้ง
สองสี่สอง เก้าสอง หก สาม หรือเข้าไปดูในหน้าเพจได้นะคะ
หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำไพถึงแม่นวลน้อง
ร้านเราติดตั้งที่จังหวัดนครสวรรค์ พยายามเน้นคุณภาพงานไม้นะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดของผลงานนะคะ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
ด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจต่อผลงานทุกหลังให้ลูกค้านะคะ
ใจพี่จมแทบพสุธา ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน
อันนี้เราก็มาเทพื้น ให้ลูกค้าเรียบร้อยตั้งเสาปูนให้นะคะ
วอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง